สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามครับ และกราบขอบพระคุณสมาชิกที่เลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางจากเราครับ วันนี้ Volvo SUV สวยๆ ตัว XC90 เครื่อง 2.5 นะครับ 4 Wheel ครับ คันนี้สวยงามเดิมๆครับ รถบ้านแท้ๆ รถครอบครัวสุดคุ้มค่า ราคา 199,000 บาทเพื่อนๆ จัดสดกันไปเลยราคานี้ไม่บวกแวตไม่มีค่าอื่นเพิ่มเติมแล้วนะครับ คุณได้รถสมรรถนะคุ้มค่าแบบนี้เอาไปแบ่งปันกันใช้เลย โอ้โหครับ รถที่ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยราคา 3 ล้านกว่าบาทครับ วันนี้เหลือ 199,000 บาทเพื่อนๆ เอาไปใช้ครับ รถขับดีมากๆ เครื่องยนต์เกียร์เดิม เหมือนเดิมขับได้ดีใช้กันยาวๆครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ใครที่มีเงินสดตัดสดที่ 199,000 บาท ใครอยากจัดไฟแนนซ์มาพูดคุยกันครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อน 5,000 กว่าบาทครับ สวยๆ แบบนี้ต้องรีบแล้วนะครับ ใครกลัวไม่ทันจองผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาทครับ นัดรับรถขับกลับบ้านได้เลย 0885845375 โอ้โห SUV Volvo ครับ เอาไปใช้กันครับ ปี 2007 สวยๆ เลย